งสัยไหมว่า อันที่มันเป็นรูปแมวเนี่ยมันคืออะไร
Hello everyone,
เดี๋ยวพี่ มาบอก
welcome back to the series Beating Blox Fruits as Cupid again.
กัน นะคะ
In this video I will use Light Power and Angel Race Grinding.
ทุกคนก็สงสัยกัน ว่า เมื่อทุกคน
I feel hungry right now, so let's eat this light food.
เห็นอัน นี้ทุก คนก็ ทุกคนก็ทุกคนก็พบว่า
Let's go. I got light power,
มันคือ อะไรที่มันเป็น รูปแมว
one of the best Logia fruit I got
จะมีปากจมูก เราถึงจะมาดู
ว้าว
มันสามารถเปิดได
Mastery one showcase, M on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 e.
้ แล้วก็มีคนสงสัย ว่า มันทำไมถึงมันมันเปิดได
C skill light ray.
้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนจะบอกนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
Okay, time to grinding. It's going to be a long journey, but it's also an exciting one.
นั่นคือ ว่าให้ คนดูนี้คนนี้
Please subscribe and like to help motivate me to make more videos like this.
นะคะ ให้ทุกคนดูก่อนทุกคนจะพบว่าเนี่ยจะมีกระเป๋ากับ อันที่มันเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ
ก็ทอดมัน คือบ่ความทำผสมมันแซ่บเลยสั่งแล้ว
อันต่อไปที่นึงให้เราว้าไปที่อื่น
แล้วฝากไป
นะคะ
ไก่แล้วบอกโฆษณา
ถ้าเราไปที่อื่น ถ้าเรา ไปที่ทุกคนเห็นไหม ว่าเป็น แบบนี้ ไหนให้เราจะเลือกไป ทุกคนรู้ไหมว่า นี่ให้เรากดมาที่ตรงนี้ นะคะ แล้วทุกคน รู้ไหมว่าทำไม
I have reached level twenty.
คน
Let's see my Gorilla King.
สงสัยว่ามันถึงทุกคนที่มันเป็นแบบนี้ที่มันไม่มีอยู่ในไลน์ทำไมถึงถ้าทุกคนไป กดไปที่ กดไปที่อื่นแบบนี้นะคะ เนี่ยกดไปที่อื่นถ้ากดเสร็จเข้าไปเนี่ย คุณเล่นไปไปที่เดิมนะ
I have reached level
คะ
แล้วได้กินนะลูก
thirty. Let's go use my ability.
คุณบอกว่าทำไมถึงทำไม เราเนี่ยหายไปเองเพราะว่าคนที่มันไม่วาร์ปเนี่ย
I have
คือคนที่เขาไม่ คนที่เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเดิมไปนะคะแล้วพี่ก็มี
พ่อมีคนโทรมาหา
level fifty-five.
ความลับอีกอันนึงนะคะ
Let's X barrage of light.
เมื่อเราเนี่ย ไปที่ตรงนี้ทำไมถึงจะมาด้วยกันมันอยู่ด้วยกัน แต่ว่าคนรู้ไหมว่าตอนนี้ก็อัปเกรดแล้วแต่ว่าที่มีเรื่องแค่นี้นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่